กลายเป็นกระแสโด่งดังหลังจากเพจหนึ่งของเราวันชิวชิวได้ทำการโพสต์ข้อความลงมาอยู่ในเพจของตัวเองและก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลายงึ่งให้คอมเมนต์ัวนี้นี่มีอ่โพสต์ข้อความที่น่าสนใจซึ่งให้อ่าฟังของเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยและก็คอมเมนต์ในเพื่อนบ้านอาเซียนของเฮานี่ก็ได้ทัก ล้มในการคอมเมนต์เดี๋ยวแอดจะมาเล่าแล้วก็มาอัปเดตกันเลยสรหรับข้อความเนาะที่ได้โพสตลงในเพจของวันซิวซิวก็มีประมาณนี้เนาะอืนนีว่าเป็นช่วงของเอเชียนคัพนั่นเองก็มีประมาณว่าแฮชแท็กนักกีฬาเขาก็ดีใจธรรมดาแต่อันพวก่วยทีมตัวเองเขาหอสบกทีมได้กับโพ์กระเลืออันนักข้าวบางทีมแมงโมเกินตาแฮชทก ขาจะบอเสียกันยอนทวกอวยอูนี่แหละแฮชแท็กโบโบคาฮูเอฟซีปฏศใดอันนี้จะเป็นคอมเมนต์นนที่ในเนนเนื้อห้าที่โพสต์ในเพจของวันชิชิวเนาะแต่ว่าทั้งไทยนักเข้าทไทยสำหรับไทยก็ได้ทำการตีข่าวนี้ออกไปแล้วก็ทำการอ่าโพสตข่าวตัวนี้เพื่อเป็นการสะเทือนซึ่งมันกระฮิตให้เรานี่บางคนเนาะสองกลุ่มก็จะโบกเขใจแลยบางคนก็ พอใจแต่ว่าเอจะบุร้เรามากมายสาหรับเพี้นนี้แต่ว่าเอสจะให้ทีพิอธิบายอีกเติมี่มนึงเดอร์สหรับพีนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนเนาะเข้าใจในอ่าการที่เฮาฮักแล้วก็เสียทิ้งสักคนที่เองอะนะมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราว่าเฮานี่เสียเรื่องจะเป็นอะไรก็ตามเนาะแต่ว่า็อย่ะลืมเดอร์เฮา,าต้องรักษาความเป็นตัวเองเอาไว้เพื่อให้ อาทุกคน,น,นมีกุศติระวังตัวในการโพสข้อความนั่นเองเด้อ<ส>มาสเตรอร์เซเว่นได้จัดการแข่งขันบันเทิโยมวชนมาสเตอร์เอเวนท์ทัวร์เม้นในสองวันส,สักวันในรุ่นอายุบเกินสิบห้าปีทีมยิงแลก็ทีมชายสอหรับการดังกล่กาวจัดขึ้นสองวันหลังจากที่วันที่เสาร์ที่ห้าสัปหามกรที่ผ่านมาน,นี้ก็เรียนด้ว่าเป็นการจัดการแข่งขันร,รุ่นเยาวชนเนาะอยู่ที่เดินดิน,ดนปะปับ การซ่อนเนาะการแข่งขันดังกล่าวนี้มีทีมที่แข่งขัทั้งหมด13ทีมโดยมีทีมสายสาวทีมทีมยิิงในแบบทีมโดยทานบุญทนอมสีหาลัดประธานตั้งเป็นผู้จัดงานครั้งนี้นี่ได้บอกว่าการจัดการแข่งขันดังนี้นี่เพื่อส่งเสริมเนาะให้ลูกหลานได้มีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะให้ลูกหลานนั้นได้เคลื่อนไหวสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตัวเองให้มีความสามารถมีความสมรู้สรู้ผพ้แพร่โฆษณาแลก็มีสำคัญเลยก็คือใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ และก็พวกเขาจะสืบอจอในการแข่งขันแบบนี้ไว้ในอะไรขึ้นกว่าเกา่าโดยเพื่อคุณฮาเพลิดเม็ดน้ําประดับวงการการบันทีของเขาอันนี้จะเป็นอาการให้อวาทหรือว่าของท่านบุญถนอมชีฮาระานั่นเองสรุปเนาะรายการนี้นี่ทางของมาสเตอร์ทัวร์เมน้นท์2016รุ่นอายุค2าปีนี้ทีมสายที่ได้แซมก็คือทีมทางด้านของเอเอ็มทีเอฟซีเนาะทีโซนกาได้แก่ทีทม เอฟซีตาลันตาเนาะแล้วก็อันดับที่สามในเก่ทีมดอกแครลุนอันดับที่สี่ก็เป็นทางด้านของกองทัพส่วนทีมยิงก็จะประกอบมีทีมที่ได้แชมป์ก็จะเป็นมาสเตอร์ซีวินเนาะแล้วก็มีทีมแบล็กดราก้อนเอฟซีเนาะเป็นที่สองแล้วก็มีมังกรแดงเอฟซีเป็นทีมที่ได้อันดับที่สามในการแข่งขันในครั้งนี้ก็ถือว่าคือคักอีเดีในการการแข่งขันครั้งนี้เนาะเป็นความภาคภูมิใจของผ่อแม่ประชาชนลาวกันเลย w i g นะคะเป็นสโมสรบัลลีเยาวสนในหุ้นอาย,ยุบเกิน11ปีได้ออกเดินทางเข้าหว่วในรายการของเซี่งยงไฮ้เนาะอยู่ที่ประเทศจีนเนาะที่ว่าเป็นนครเซี่งย,ออยงไฮ้เพื่อทังท้ายนันอยู่ที่เซปอ,อจีนในระหว่างวันที่27มังกราสร้างกลุ่มผ่า2014อย่างเป็นทางการของตอนคำของวันที่26มังกร2014คือการออกเดินทางนำโดยฐานเวียงไซวิไลกุลประธานสโมสร W i g ไนะคะและก็ฐานป้อนสวรรค์จิต ไทยและก็ห้องประธานสาพันบันตินะก็หลวงครั้งเป็นหัวหน้าคณะนำพาสุดนี้เรพรฟอม้วยคณะกูฝฟกและนักกีฬาจำนวนสาวกว่าคนเดินทางเข้าห่วมในครั้งนี้โดยสามกลางพอเมผู้ปกครองและแฟนบาลาวห่วมกันไปตรงทึงสนามบินวัดไตยนั่นเองกนารเดินทางไปแข่งขันรายการน,นี้ก็เพื่อให้นักกีฬายวาวชนลาวก็คือสมสร์ดับเบิลยูไอจีนาคาได้มี ความเคลื่อนไหวต่อเนื่องและเก็บเกี่ยวประสบการณ์สิ่งสำคัญเพื่อเตรียมความพร้อมลุยรายการใหญ่อยู่ที่ประเทศสเปนและก่อนหน้านั้นสามารถสร้างผลงานดูดดินในรายการที่งานได้แซมในรายการตัวเอเชียคอลิฟายในหุ้นอายุเกิน10ปีมอบเขาเลือกอยู่ที่ประเทศไทยโดยเดือนธันวาคม2 0 3 3ที่ผ่านมานี้เอ็ใไฮได้ิไปแข่งในรอบสุดท้ายยูทีประเทศสเปนในเดือนของ เมษา2014ซึ่งรายการนี้ที่โซลพูยินครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันในหุ้นอายุมาเกิน11ปีโดยนะักเลฬาส,สวนนั้นใหญ่ก็จะมาจากยูซิเพื่อให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในรายการใหญ่เพื่อพัฒน,นาตัวเองไปเรื่อยๆสำหรับในการไปครั้งนี้การให้การสนับสนุนจากหลายพักส่วนโดยเฉพาะเมน งวันที่25ห้ามัางกร2อง3ได้มีการมอบและรับการสนับสนุนกับบรรด์กได้เดินทางมาหอดอยู่ที่สนามบ,บินเนอไอไฮ้กเนะแดนมังกรซอปจีนแล้วนในการเดินทางก็ถือว่าบุดเพื่อนแล้วก็ตอนรับอบอุ่นแต่อากาศนข้าที่าจะหนาว14องศากันเลยอันนี้ก็เดินทางไปหอดอยู่ที่สนามแล้วก็สำหรับในการจัดอยู่11 W ในไอจีนะคะมูมรซอนบันเต้ยอบาซลาวอยู่ห่วมกลุ่มเอเนะวัดกันทีเก่าหนัดกันเลยในโฮมเบียงกุมโดยอดันก็จะอัปเดตเกิด มีดังนี้เนาะ WIG นักขาของเราแข่งเกานักแล้วก็เข้าซิงการสรุปผลงานเนาะสถานะแปดเสมอหนึ่งอันนี้ว่าสามารถสร้างประวัติศาสตร์ในการเข้าไปร่วมแข่งขันอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ครับสองพันตัเนาะเป็นฤดูกาลที่เตรียมความพร้อมลุยอยู่ที่เอ่อบริษัทเบียนโดยนัดนี้ดหนีสถานะ8-1นัด2-7-0นัด3-4-0นัด4ามนัดสี่นัดสี่เอสูญัอที่ห้บเอ็ดตัวหนัด คิวเขา3-0นัดทียึดเนาะยกับ8-0นัดสุดท้ายที่จะตัดสินในการเขาหอบแล้วก็ชนะ2-5ศูนย์โดยเข้าไปซิงก็สามารถเอาชนะโคสูไป5ประตูต่อหนึ่งเนาะ่วนประวติแล้วก็อันดับต่างๆก็มีดังนี้ดาวยิงสูงสุดในประจำตอร์นาเมนต์นี้ตกเปน็นของอนุสักวิไลกุล41ประตูป,ปตระตูดีเดนก็ตกเปน็นของเราคุณจากทีม w e G นะคขาของเราแล้วก็มีโคสดีเดนเนาะตกเป็น,น,อปนของ สอนวิไลสีหาวงนั่นเองอันนี้ก็คือผลง,งานแล้วเข้าไปติดตามในอีพีต่อไปที่อาจะอัปเดตเกี่ยวก,กับสถา,านการณ์แลว้วก็ความความต่างในรายการด้วยรายการต่อไปนั่นเองโดยเข้าไปเบื้องสำหรับรายการนี้เนาที่กําลังได้รับความนิยมแลว้วก็เป็นรายการที่กําลังมาแรงยู่ที่ภาคใต้ในการเปิดที่ท่องเทีย่ยวโดยแอดกจะอัปเดตทางทางเนื่อแล้วก็าภาคใต้นั่นเอง เอาไปตัดทำโปรกันเลยเวลาสุดทางของสาพันเนาะอยู่ที่ภาคใต้แล้วก็เป็นการเปิดปีท่องเที่ยวในการแข่งขันในส่วนของกีฬาเพื่อจะพิจารณาได้จัดการแข่งขนัขนกีฬาน,น,นะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างสวยสดยุดงดงามในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขนัขนบันเตะรุ่นอายุโบกเกินสักสามปีเวททีมทรายที่งขันปีท่องเที่ยวลาเข็มปาไก้สองพันีที่จะเปิดฉากการใ,ในระหว่างวันที่หกหาสิบสองกุมภาพันธ์สองพันีจะมาถึงนี้ เรื่องของระกอบมีหกทีมที่เขาวมในการแข่งขันในรายการนี้ก็จะมีจัมปะักหนึ่งและก็จัมปะสักสองเขแข่งสวรรค์คีและก็แข่งสรวรรคและก็แข่ง4ี่กองและแข่งอัตตะปืดด้วยรายการนี้ก็ถือว่ามีการจุกสลากออกมาเป็นทีมห้อยเลี่ยวในการแขง่งขงงมมันประจำตัวเวนี้ก็จะมีหมายวีหนะท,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 ที่เข้ามาสนับสนุนทุกทีมที่ทำการแข่งขันในปีนี้หรือว,ว่ามีการสนับสนุนหนะในเรื่องของต่างๆด้วยก็จะประกอบมีดังนี้เนาะ กรุ๊ปเอก็จะประกอบมีแขวงจำศักดิ์เอแล้วก็แขวงอันดับปือแล้วก็แขวงสารวันส่วนกลุ่มบีก็จะมีแขวงจำศักดิ์บีแล้วก็แขวงสารวันเคและก็แขวงสีกองโดยสำหรับในการอัปเดตเรื่องของตารางนองแอดก็จะอัปเดตส่วนตารางของการแข่งขันนี่จะเริ่มตั้งแต่วันที่หกอาวันที่เปลี่ยนกุมภาก็จะประกอบมีดังนี้เนาะส่วนทีมที่ได้เข้าห่วมในการแข่งขันแลการนี้ก็จะมีนักตเตในรุ่นของทีมศานเข้ามาห่วมชสวยเรื่องของ สุสกัดเก่าเนาะโดยสนามหลักสองจะเห็นการใส่ในการแข่งขันในรายการนี้โดยเฉพาะเลยในรายการนี้เนาะสําหรับในการแข่งขันนี้ก็ถือว่ามีหลักเตะรุนอายุบุกกันซะสามอีข้องทินศาสลาวที่จะรับความรวบอกว่าจะเป็นจูนี่เนาะแล้วก็มีหลายคนที่จะได้ความรวมในรายการนี้ก็ได้ว่ามีความสําคัญในการเปิดเป็นปีท่องเที่ยวเราเนาะนครปากเซะแขวงจมัสซักฮะทำการจัดการแข่งขันรายการนี้ออกมาโดยตารางคุบเอก็จะประกมีแขงจมัสซัก แล้วก็แขวงอัตตือแขวงสารวันกรุบีแขวงจำปาัสักดีแขวงสารวันนาเขตแขวงสีกองส่วนตาตล่างมาอัปเดตกันเลยจะมีกรุบเอกับแขวงจัมพัสสักเอพบกับแขวงสารวันแล้วก็แขวงอัตตือพบแขวงสารวันแล้วก็สารวันพบกับแขวงจัมพัสสักเออันนี้ก็กรุบเอกรุบีกรุบปีจำปาัสักดีพบแขวงสวัสคีเขตสวัสคีเขตพบกับแขวงสีกองในแขวงสีกองพบกับแขวงจำปาัสักดีอันนี้ก็คือตาตล่างในการ แข่งขันสาหรับในกรุ๊ปของเอและบีในการแข่งขันในรายการนี้โดยจะเริ่มแข่งขันก็จะมีวันที่หกกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ทการแข่งขันแล้วก็เข้าไปในรอบชิงเลยอันนี้ก็คือว่าอัปเดตให้กับทุกคนเรืออีกเวลาในการเริมือแล้วในการแข่งขันสาหรับรายการนี้ส่วนในลอีพีเราไปอัปเดตอีกเพิ่มเติมหนึ่งในส่วนของรายการต่างๆที่น่าสนใจสำหรับกีฬาบันเตะอย่าลืมฝากติดตามนาเด้อ